ครับ สวัสดีครับ เอ้า เราก็ มา วันนี้ลมดีอากาศดีครับ เมื่อคืนไม่รู้ว่าตกที่ไหนหรือเปล่า เห็นฟ้าแพรบๆอยู่ สงสัยจะตก ประโคนชัยนะเมื่อคืนนะ แล้ววันนี้มาแดดไม่ค่อยร้อนครับ เดี๋ยววันนี้เรา ก็มาหาเหลาครับหาเหลากับช่างสิงห์ หาเหลากับช่างสิงห์เดี๋ยวเราก็จะไปงานบุญต่อนะครับ <laughs> คันนี้แปลว่า สงสัยว่ายังไม่เสร็จหรือแบบไหน ยังไม่ได้ยก ตูดใส่เลยยกเวทใส่คืนเลย สงสัยยังไม่เสร็จ เอ้าแล้ว วันนี้ทำอะไรอ่ะวันเนี้ย
ขัดสี
ขัดสี ขัดเสร็จยัง
ก็เสร็จแล้วครับรอช่างมาตรวจงาน
รอช่างมาตรวจงาน งั้นเดี๋ยวจะตรวจให้เลย <laughs> เดี๋ยวจะตรวจให้เลยเดี๋ยวจะตรวจให้ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้ว เสร็จไวจังเลย มายังไม่ได้เห็นทำงานเลยบอกว่าเสร็จแล้ว มันยังไงนี่ มายังไม่เห็นขัดไม่เห็นถูเลย บอกว่าเสร็จเลยมาถึงเห็นแต่ ช่างสิงห์โปอยู่คนเดียวนะ
วันนี้ก็ทำงานเร็ว
อ๋อทำงานเร็ว ทุกวันนี้สมัยไปเร็วมาเร็วเนาะ เมื่อก่อนนี่ อย่างญาติพี่น้องอยู่ประโคนชัยนี่ กว่าจะไปถึงกว่าจะมาถึงนี่ ต้องใช้เวลาเป็นวันนะ ทุกวันนี้ ไอ้15 นาทีก็ถึงแล้ว เรียกว่า ไปเร็ว มาเร็ว
ผมเขาหาในเด้อ
<laughs> มันจริงๆเด้มันเหมือนกับคนนี่แหละ คนนะบางคนเกิดมาลืมตา ยังไม่ 3-4 เดือนเลยไปแล้ว เรียกว่าไปเร็วมาเร็ว คนเรานี่อยู่ถึงอายุ60นี่คือว่ายืนเนาะ ใช่ไหมช่างสิงห์ยืนไหม60เนี่ยอายุยืนไหม ยืนเนาะ
มันอยู่ที่อิหยัง
ฮะ
เอออิหยัง
โอ้ทุกวันนี้คนเราเนาะเด็กน้อยเนาะมันเกิดมาเนาะ
ชีวิตบ่
มันร้องอะแว่อะแว่ร้องไปเซเว่นเลยเดี๋ยว มันเกิดจากโรงพยาบาลอุ้มมันออกจากโรงพยาบาลปุ๊บมันร้องแว่แว่แว่พามันเข้าเซเว่นเงียบกริบ เด็กน้อยทุกวันนี้ เหมือนสมัยก่อนเนี่ย อุ้มออกจากโรงพยาบาลร้องแว่แว่พาไปขุดปู <laughs> พาไปขุดปูนั่นแหละ
สมัยพันน้ำสางเนาะ
เวลาไปนาไปอะไรไปเนี่ยขุดบ่อแล้ว ขุดบ่อหาแหล่งน้ำ ทุกวันนี้ลองไปขุดที่กินดิเยี่ยวหนูเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> กินปุ๊บเป็นเยี่ยวหนูเลย น้ำก็ต้องซื้อเขากินดิ ต้องผ่านเครื่องกรอง โอ้สมัยก่อนกับสมัย เพราะแต่สมัยก่อนคนแก่อายุยืนเนาะ มันแก่อายุยืนน่ะมันอายุยืนเพราะอะไรเพราะกินแต่ใบไม้อะ เอาจริงๆดิ กินพวกกะเพราพวกอะไรแบบเนี้ย กะเพราที่มันงอกเองอะ เอายอดมาลวกจิ้ม หาปลามาตำน้ำพริกใช่ไหม แล้วก็ผัก
เอออยู่ได้เด้เนาะ
แหม เอออยู่
แต่ซุมื้อนี้บ่อยู่อยู่บ่ได้เด้
โอ้อยู่มีแต่80 90
ซุมื้อนี้คันรายได้มื้อละ300นี่อยู่บ่ได้เลย
โอ้อยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่ได้ขนาดได้วันละ400แล้วยังจะไม่พออ่ะ
แม่น มันเป็นไปนำยุคสมัยเนาะ
นั่นแหละ เขาเรียกว่าสมัยไปเร็วมาเร็ว
ของกะเพง
อืม
ไปเลย
<laughs> สมัยไปเร็วมาเร็วเรียกว่าสมัย เมื่อก่อนนี่กว่าจะเดินทาง อย่างสมมุติว่า ไปบุรีรัมย์นี่ไปจังหวัดบุรีรัมย์นี่ เกือบจะวันหนึ่งอ่ะ นั่งพี่แสงไปอ่ะฮะ
ขึ้นรถเมล์บ่ ขึ้นรถเมล์ไป
นั่งพี่แสงเรานี่แหละแต่ทุกวันนี้พี่แสงหายเงียบกริบเลย
แม่น
จักไปไหนมาไหนดอกพี่แสงเรานี่ คือคนเราจะเดิน
บ่เห็นแล้วเดะเนาะ
ฮะ
แม่นบ่
มันวิ่งอยู่วิ่งแต่รถตู้
เต้
รถตู้ก็วิ่งไม่กี่คัน
ว่ารถทัวร์เพิ่นแหม
รถทัวร์ก็ยังอยู่
อยู่บ่
แต่วิ่งแต่ตอนเช้า
บ่เห็นเลย
อืม อืม คือคนเราจะเดินทางให้ไวกว่าแสงนะต้องออกตั้งแต่เช้ามืดนะ ใช่ไหม
กลับไปเฮ็ดไอ้งานราษฎร์งานหลวงนี่อยู่
เออ
หลวงนี่อยู่หยังนี่ต้องฟ้าวไปเดะ
อืม
ไปช้าบ่ได้ คนเต็ม
<laughs>
คิวรอคิวโดน
คือ อำเภอบ้านกรวดเรานี่เมื่อก่อนนี่สมัยก่อนนี่ ยังไม่เป็นอำเภอนี่ มีแต่ป่านะ
ครับ
มีแต่ป่านี่แถวสายหนึ่งแถวอะไรนี่มีแต่ป่า ป่า ยูคา คือบางไอตอนที่เขามาจับจองป่า แล้วก็เขมรยิงกัน กับเวียดนามนี่ คือไม่ค่อยได้เรียนหนังสือ
เห็นแต่พอเราบอกให้ฟัง
นั่นแหละไม่ค่อยได้เรียนหนังสือหรอกยิ่งผมนี่ หนีปีละ3 ครั้งอ่ะ
เห็นเพิ่นบอกให้ฟังอยู่แต่ตอนเพิ่น มาอยู่นิคมใหม่ๆ
ไอเวลายิงมาแต่ละทีนี่ก็ไปแล้ว อำเภอคนชัย
โอ้ผมได้อพยพอยู่ที่หนึ่งไปอยู่ละหานทรายดิที่ว่าชุปีนั่น
อยู่ ไปอยู่ที่อำเภอประโคนชัย ไปเขาก็ ซื้อข้าวกล่องมาแจก
หลังคาจะเทือนเลยนะดูถอยงูมาก
อพยพจน เมื่อ คนสมัยก่อนนี่ คนรุ่นผมนี่ ไอเขียนหนังสือไม่ค่อยถูกนะ เขียนภาษาไทยไม่ค่อยถูกเพราะไม่ค่อยได้เรียน หนีลูกระเบิดอย่างเดียว เอาจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงนะนี่สายนงสายหนึ่งนี่ยิงมาตกนี่ตายเป็น เอาไปเผาแต่ละครั้งนี่เป็น ครอบครัวหนึ่งมี7 คนอะตายหมดอะ ตกกลางบ้านเลยอะ วัวควายนี่ปล่อยทิ้ง เวลามันเลิกยิงว่ามันเจรจาอะไรกันมั้ง
ตอนเขายึดนิคมมันนะ นิคมแตกอะ
นิคมแตกอ่ะ
เออพ่อเพิ่นเล่าให้ฟังตอนนั้น
โอ้ยหนี ไอ อุตลุดนู่นแล้ว สมัยนั้นก็ยังไม่มีรถด้วยเดินดิ
ไปกินข้าวแล้ว
เดินเดินอ่ะกว่าจะถึงประโคนชัยอ่ะ สมัยนั้นเคยมีรถที่ไหนสมัยขับเกวียนเนาะ ไอตอน มาเงียบสงบได้ก็ ไอ2533นี่แหละ เริ่มเงียบแล้ว33 34นี่เริ่มที่จะไม่ได้หนีกันแล้ว เริ่มเงียบเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ ทหารเนี่ยว่อนแถวเต็มแถวบ้านกรวดนี่แหละ มีแต่ป่า ทุกวันนี้มาบ้านกรวดที่มาตอนที่เราอายุเยอะแล้ว บ้านกรวดนี่บางทีไปทำงานกรุงเทพ หลายปีนี่กลับมาหลงเลยแหละ เอาทางเข้าบ้านไปทางไหนวะ อ่ะกินข้าวแล้วป่ะ เอาเที่ยงยัง เที่ยงแล้วผมก็กลับเหมือนกันแหละ ไปงานบุญด้วย อ่ะไปเรากินข้าว
ครับผม
กินข้าวกันครับ FC เดี๋ยวผมก็จะไปงานบุญนะครับ ดับคลิปนี้ bye bye ครับผม